พี่ไหนครับ
สวัสดีครับ ผมเสือราชสจเล็กเมืองนนท์ครับ
ไฟท์เราซ้อมมากี่วัน
สามอาทิตย์ได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สจเล็กเมืองนนท์ครับ
ก็อยู่ที่นนทบุรีเนาะมีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมเรามั่ง
ครับ มีพี่ก้องสุรินทร์พี่ฟ้าบุญมีครับ
เพื่อพี่ๆในค่ายช่วยกันตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ครับ สิบหกครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
ห้าสิบห้าสิบเอ็ดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครบเครื่องครับ
วันนี้มาเจอมัจฉานุนะ
ครับ
เคยต่อยเขาไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ครับ สุดท้ายครับ
เขามวยสไตล์
น่าจะขอไอเข่า
วันนี้มาเจอเขานะ
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
เรื่อยๆตามสไตล์เรา
อ่ามีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุ้นเขาเบอร์เดียวล่าสุดต่อยไหนไว้
ครับ ราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
ไฮยีน่าออูดุรัมครับ
ไปไงบ้าง
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนมาวันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
ร้อยสองครับ
ร้อยสองวันนี้ต่อยร้อย
สี่ครับ
ร้อยสี่เมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้
พอดีครับ
มาพอดีผ่านเรียบร้อย
ครับ
ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะเอาค่ายเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโล
สามโลได้ครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
สามสิบกว่าครั้ง
คนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับ พี่น้องชาวศรีสะเกษเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ วันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้ อ่ะขอโชคดีขอบคุณมากครับโอเค
ครับ